โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำเซตนี้จริงๆแล้วก็ถือเป็นเซตชุดรับขวัญอีกหนึ่งชุด นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกว่า ดำเนินรอยตามคำแนะนำของร้าน Touring Edition ของเรานะว่าเมื่อออกรถแล้วต้องการให้รถ มันมีภาพจำ นะครับ แนะนำเลยครับเมื่อออกรถแล้วเนี่ยให้ขี่มาร้าน นี่คันนี้ไม่10กิโลนะ ไม่10กิโลใช่ไหมแต่ก่อนมาร้านนี่เขาไปเคลือบแก้วมาก่อนนะ เคลือบแก้วให้มันดูวิ้งวิ้งดูเงาเงารักษาชุดสีกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย AFRICA TWIN LC L4 นะครับคันนี้ก็คือตัวCRF ชื่อเล่นของเขาคือ CRF 1,100 นะครับตัวนี้ก็เป็นตระกูล L4 แล้วโฉมใหม่ล่าสุด นะครับดีไซน์ใหม่ล่าสุด นี่ฮะ มาพร้อมกับ สีเนี่ยมันดูคล้ายๆกับแบบสีเดิมนะครับของปี 2022 แต่กราฟิกจะเปลี่ยนใหม่ นะครับตัดลายกราฟิกมาให้ใหม่ นี่ 2023 AFRICA TWIN จุดเด่นของเขาเรื่องของคันนี้สำหรับคันนี้ก็คือเรื่องของตัว ชุดเรือนใหม่นะครับเป็นแบบทัชสกรีน นะถ้าใครใช้กันอยู่จะเข้าใจ ถังน้ำมันยิ่งใหญ่เหมือนเดิมตามสไตล์ AFRICA TWIN เขา นี่เลยเราเดินดูรอบคันก่อน นี่ ดูรอบคันกันก่อนครับ ปึ๊บ สำหรับคันนี้นะครับก็เรียกว่าจัดของแต่งจำเป็นไปอีกหนึ่งเซตเป็นชุดรับขวัญนะครับ เอาไว้การเดินทางท่องเที่ยวออกทริปช่วงก่อนสงกรานต์นี้นั่นเองนะ จัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้างเรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยนะ สิ่งแรกถ้าขับแนว adventure แล้วก็จะต้องลุยเนี่ยนะ ไม่มีไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Crash Bar นะครับตัว Crash Bar ตัวนี้นะครับเป็นงานของ TOURATECH นะครับเป็นงานชุดงานของ TOURATECH เนี่ยเขาจะแยกชิ้นกันนะครับระหว่างชุดบนกับชุดล่าง นะครับเวลาสั่งต้องสั่งแยกหรือถ้าใครจะบอกว่าสั่งชุดบนบวกล่างก็ได้นะครับชุดบน นี่ครับ จะทำดีไซน์มาเนี่ยมันเข้าไปกับชุดลักษณะของโค้งเว้าของตัวชุดสีเขาเลยนะครับ ดูด้านนี้ครับ สำหรับงานของ TOURATECH เนี่ยจะไม่เหมือนใครตรงที่ว่าจุดยึดใต้แผงคอนะครับ จุดยึดใต้แผงคอที่เขาให้มาเนี่ยนะครับก็จะทำเป็นชิ้นงาน และออกแบบมานะครับ ให้มันมารับตัว crash bar ด้านหน้ามีจุดรอยเชื่อม มีบูชเชื่อมกันระหว่างตรงกลางนะครับ ระหว่างจุดซ้ายฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาทำให้เสริมความแข็งแรงให้กับตัวชุด crash bar ครั้งนี้ป้องกันชุดสีรถได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นชุด crash bar ล่างนะครับ ในสารระบบของ TOURATECH เนี่ยเขาเรียกชิ้นนี้ว่า เป็น fairing crash bar นะครับ fairing protection นะครับ ส่วนชิ้นนี้เนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าเป็น engine guard protection นะครับ ก็คือเป็น crash bar ล่างก็จะคอยคุมเรื่องของตัวแคร้งเครื่องบริเวณนี้ ถัดมาครับ เมื่อมี crash bar TOURATECH แล้วนะครับ ตีนเป็ดก็ให้มันเข้าเซตเข้าชุดกันตีนเป็ดเซตนี้เป็นของ TOURATECH นะครับ ไม่มีไม่ได้ถือว่าเป็นของจำเป็น เมื่อมีตีนเป็ดมี crash bar แล้วนะครับ เพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้นโดยเฉพาะคนที่ต้องล้างรถและดูแลรถเองนะครับ ก็คือตัวขาตั้งคู่นะฮะขาตั้งคู่ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นของ L4 นะครับ เป็นงานของ Motoskill เขาตัวนี้เลยนะครับ ถัดมาปึ๊บ สำหรับรถใหม่ๆ ที่เพิ่งออกรถมา แล้วต้องการดูแลรักษาโซ่ข้อต่อต่างๆนะครับ ให้ใช้งานกันยาวๆนะ ตัวนี้เลย Scott Tyler เนี่ยฮะ ชุดหยอด ถ้า Scott Tyler เขาจะเรียกว่าเป็นชุดหล่อลื่น <laughs> ไม่เขาไม่ใช่คำว่าหยอด ชุดหล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะครับ เป็นอุปกรณ์ในการหยดน้ำมัน นะครับ น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันหล่อลื่น เอาไปหล่อลื่นโซ่ นะครับ ทำไมใกล้ๆเลย ทำไมเราถึงแนะนำว่าจำเป็นมากๆ แล้วก็แนะนำเลยว่าเวลาออกรถมาใหม่ๆให้ติดตั้งเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว Scott Tyler เนี่ยเขาเป็นน้ำมันที่ไม่ผสมสารเหนียวนะครับ เราแนะนำให้ติดตั้ง Scott Tyler เพื่อที่จะให้น้ำมันของเขาเนี่ยที่ไม่มีสารเหนียวเนี่ยเข้าไปเคลือบชุดข้อต่อ O-ring ต่างๆ ข้อต่อโซ่ทุกๆข้อนะครับ ก่อนที่จะมีทรายมีหินมีดินมีอะไรก็แล้วแต่ไปเกาะนะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวโซ่เขาเคลมว่าได้ถึง 7 เท่าเลยทีเดียวนะสำหรับชุดนี้ฮะ สำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปติดตั้งกันเองนะ ก็แนะนำเลยครับว่าเวลาติดตั้งเนี่ยให้ตัวหัวจ่ายหรือหัวเข็มเนี่ยฮะมันจี้ไปที่ตำแหน่งขาเข้าของตัวสเตอร์กับโซ่ก็จะอยู่บริเวณนี้ประมาณนี้ นี่ฮะแล้วก็จะวิ่งเข้าไป ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำว่าให้ไปติดตั้งบริเวณขาออกนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการดีดน้ำมันออกนั่นเอง นี่ฮะติดตั้งอุปกรณ์เดินสายเข้างานระบบให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวของเป็นตัวท็อปของ Scott Tyler เขาจะเป็นรุ่น e-system นะฮะ e-system จะมาพร้อมหน้าจอ นะครับสำหรับตัว Scott Tyler เรามีรีวิวแยกต่างหากทำไว้แบบเจาะลึกเลยสำหรับใครที่อยากได้ตัวรีวิวตัว Scott Tyler แบบเจาะลึกทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูได้นะครับติดตั้งจอบริเวณนี้ได้เลยอ่ะถัดมาด้านบนนี้ครับ คอนโซลบน ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดล็อกโทรศัพท์มือถือของ Quad Lock ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Quad Lock ตัวนี้ก็สามารถที่จะยึดกับแฮนด์ของ AFRICA TWIN ได้เลยนะฮะเป็น bar mount แบบนี้ ติดตั้งตัวเสริมกันสั่นเรียบร้อย ให้กับชุดล็อกของเขานะครับอ่ะ ถัดมาครับเป็นที่ชาร์จ USB นะครับ 3.0 2 พอร์ตนะให้มาแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับฝากันน้ำอย่างดี ตัวนี้บอกโวลต์มาในตัวด้วยนะครับ แล้วก็มาที่พระเอกของงานนะครับของเซตนี้ก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียม 3 ใบของ Panther นะครับพร้อม rack ท้ายและ rack ข้างตรงรุ่นแบบ Heavy Duty เอาไปใช้แบกกันได้เลยนะตัว ปี๊บข้างนะครับเป็น 30 ขนาด 38 ลิตรปี๊บบน 55 ลิตรนะครับเราดูปี๊บข้างก่อนครับ ตัวปี๊บข้าง นะครับก็จะให้มาเนี่ย 38 ลิตรนะครับถ้านึกไม่ออกก็คือมันสามารถที่จะใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก 15 นิ้ว วางเข้าไปแบบนี้สบายๆนี่ครับ1ใบ นี่วางได้แบบนี้เลย นะฮะกุญแจที่เขาให้มาก็จะให้กุญแจมาทั้งหมด4ดอกด้วยกันสำหรับปี๊บข้างนะแต่ใช้แค่ดอกเดียวที่เหลือเก็บไว้เลยนะตัว ฝาจะให้ inner มาแบบนี้ถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยแล้วก็ที่ตัว body ก็เช่นกันก็จะให้ inner มาด้วยแบบนี้นะครับ ปิดฝาครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวปี๊บให้ดูนะครับปึ๊บ กดล็อกครับ กดสลัก safety บริเวณนี้ มองเห็นไหม ปึ๊บ เก็บสลักก่อนครับนะแล้ว จับปี๊บให้มั่นคงนะครับ จับตัวปี๊บแล้วดึงเฉียงขึ้น 45 องศา แบบนี้นะฮะ ลักษณะการทำงานของเขาก็คือตัวล็อกตัวนี้ฮะมันเข้าไปในชุด สลักทั้ง 4 มุมพร้อมกัน แบบนี้เลยนะครับ rack ข้างทำตรงรุ่นให้นะครับแบบ Heavy Duty มีชุดค้ำล่างค้ำหลังนะครับกันตัวปี๊บโครงเคลงโครงเกงเวลาที่เราต้องบรรทุกน้ำหนักนะแล้วในส่วนของค้ำ rack ท้ายตัวนี้เราทำพิเศษให้กับคันนี้โดยเฉพาะเนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งตัวปี๊บ 55 ลิตรนะครับเราอยากให้ชุดถาดชุดปี๊บเนี่ยมันไม่แกว่งนะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมีชุดเสริม นะฮะความแข็งแรงให้กับตัว rack ท้ายลองดูลงก็มาดู rack ท้ายนิดหนึ่งครับตัว rack ท้ายที่ลูกค้ามีมาเนี่ยตัว rack ท้ายตัวนี้เป็น rack ของศูนย์ นะครับแล้วจำเป็นต้องใช้ตัว plate adapter พิเศษตัวนี้ของ Panther เพื่อที่จะยึดกระถาง ทำตัวนี้ได้เลยนะครับเราทำให้ตรงรุ่นสวยงามแล้วก็ลงตัวแบบนี้แข็งแรงน็อตทุกจุดที่ใส่ให้เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนะครับทำสียิงทรายระบบ powder coat ให้อย่างดีมีประกันให้กับ ชุดเหล็กเนี่ยมีประกันให้3ปีเลยทีเดียว อ่ะเราดูในส่วนปี๊บบน ปี๊บบน55 ลิตรใส่หมวกกันน็อก1ใบแบบนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็มี inner ให้มาที่ตัวฝาสายรั้งฝาจะให้มาสองข้างเลย ตัว body ก็จะมี inner ให้เช่นกัน นี่เลย ครับ วันนี้ร้อนได้เรื่องกันนะเนี่ย อ่ะถอดปี๊บนะครับ ปุ๊บ โอ้ยเด้งเด้งแรงนะ ตัวปี๊บเนี่ยเมื่อเราถอดเสร็จปุ๊บกดสลัก safety นะครับกดสลัก safety แล้วประคองไว้นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งเหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็เก็บสลักก่อน นะ จับตัวปี๊บแล้วดึงถอยหลังตรงๆเลยครับปึ๊บแบบนี้ ตัวถาดตัวนี้แหละครับ นะครับเป็นถาดของ Panther ที่เราทำให้พิเศษนะครับยึด6จุดด้วยกันนะครับเสริมความแข็งแรงให้อย่างดีไม่มีสั่นไม่มีสะเทือน นี่เลยอ่ะเวลาเราใส่นะ เราก็เอาตัวปี๊บ สลักเนี่ยให้มันเข้ากับหมุดทั้ง4นะครับปึ๊บ ดูให้เข้ากัน เมื่อเข้าทั้ง4หมุดแล้วนะครับ กดสลัก safety เอาชุดเกี่ยวลงมาเกี่ยวถาดดึงกลับครับ ปึ๊บแล้วล็อกทุกครั้งนะ ตำแหน่งนี้แนะนำให้ล็อกทุกครั้งนะครับฝาจะปิดบ้างไม่ปิดบ้างไม่เป็นไร อ่ะปีข้างเหมือนกัน เวลาวาง เล็งให้ตรงทั้ง4หมุดพร้อมกัน นะครับแล้วก็ตบลงเฉียง45เมื่อกี้เราดึงเฉียงขึ้นตอนนี้ตบลงเฉียงขึ้น45ปึ๊บเก็บ แล้วก็ล็อกทุกครั้งตำแหน่งนี้ก็เช่นกันต้องล็อกทุกครั้งนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะกุญแจดอกเดียวกันนี่แหละใช้ได้ นี่ล็อกเรียบร้อยปึ๊บ โอเคสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับชุดปี๊บ3ใบพร้อมอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เครื่องป้องกันต่างๆที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ